สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่กำลังฮอตมากเลย นั่นคือ AI ที่จะมาเป็นสไตลิสต์และเทรนเนอร์ส่วนตัวให้เราได้ค่ะ บิล คุณเคยลองส่งรูปให้ AI แล้วขอคำแนะนำการแต่งตัวบ้างไหมคะ
เคยครับ แต่ผมอยากให้ผู้ฟังเข้าใจก่อนว่า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ AI ธรรมดาที่ให้คำแนะนำนะ แต่เป็น AI Agentic ที่สามารถทำงานแทนเราได้จริง
หมายความว่ายังไงคะ
ๆ ลองจินตนาการดูนะครับ คุณถ่ายรูปตัวเองส่งไป แล้วบอกว่าช่วยเป็นสไตลิสต์ให้ฉันหน่อย AI มันไม่แค่บอกว่าคุณเหมาะกับเสื้อสีฟ้า แต่มันจะไป search หาเสื้อสีฟ้าจากร้านออนไลน์หลายร้าน เปรียบเทียบราคา แล้วสั่งซื้อให้เราเลย
โอ้โห นั่นมันเจ๋งมาก แต่คนฟังคงสงสัยว่าทำไมเรื่องนี้ถึงดึงดูดใจขนาดนี้ล่ะคะ
เพราะมันตอบโจทย์ pain point ของคนยุคนี้หมดเลยครับ ผู้ฟังลองคิดดูสิ มีใครบ้างที่เคยรู้สึกว่าทำไมฉันถึงแต่งตัวไม่เป็นวะ หรือไปยิมแล้วทำไมไม่เห็นผล
อ๋อ นั่นสิคะ เหมือนเราช้อปปิ้งแล้วซื้อเสื้อผ้ามาเก็บในตู้ ใส่ไม่ได้เลย หรือไปยิมแล้วไม่รู้จะเริ่มยังไง ทำแบบเดิมๆวนๆไป
ใช่ครับ และที่สำคัญคือคนรุ่นใหม่ชอบความ instant แต่ก็อยากได้แบบ personalize การจ้างสไตลิสต์หรือ personal trainer จริงก็แพง ไม่มีเวลานัดหมาย
แล้วมันทำงานยังไงคะ เก่งขนาดนั้นจริงเหรอ
มันวิเคราะห์รูปเรา แล้วดู body shape สีผิว รูปหน้า แล้วเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลแฟชั่นและฟิตเนสล่าสุด สร้างโปรแกรมออกกำลังกายส่วนบุคคล แม้กระทั่งจองฟิตเนสคลาสให้ได้เลย
โอ้โห ฟังดูดีมากเลยนะคะ แต่มีข้อเสียบ้างไหมคะ
มีครับ และนี่คือสิ่งที่ผู้ฟังต้องชั่งใจกันเอง ข้อดีก็คือประหยัดเงิน ประหยัดเวลา ได้คำแนะนำที่ personalize เพิ่มความมั่นใจ
แล้วข้อเสียล่ะคะ
เรื่องความเป็นส่วนตัวน่าเป็นห่วงมาก AI ต้องรู้จักร่างกายเราแบบละเอียดมาก รูปภาพ ข้อมูล biometrics ถ้าโดนแฮ็กหรือนำไปใช้ผิด
แล้วถ้าเราพึ่งพา AI มากเกินไปจะเป็นยังไงคะ
นั่นสิครับ เราอาจขาดการเรียนรู้ด้วยตัวเอง การทดลองผิดถูกที่เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต และที่สำคัญคือ คนทำงานในวงการนี้อาจตกงาน
โอ้ นั่นเป็นประเด็นใหญ่เลยนะคะ แล้วบิลคิดว่าเราควรรับเทคโนโลยีนี้ไหมคะ
ผมอยากให้ผู้ฟังถามตัวเองก่อนครับว่า คุณพร้อมให้ AI รู้จักร่างกายคุณมากกว่าที่คุณรู้จักตัวเองไหม และเมื่อ AI บอกคุณว่าควรใส่อะไร กินอะไร เล่นอะไร คุณจะยังเป็นคุณอยู่ไหม
คำถามหนักมากเลยค่ะ แล้วถ้าต้องเลือกระหว่าง AI ที่แม่นยำ 95% แต่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรา กับสไตลิสต์มนุษย์ที่แม่นยำ 80% แต่เคารพความเป็นส่วนตัว ทุกคนจะเลือกอะไรคะ